สบายดีพบกันอีกแล้วป้าลุงเอ้ย
ลูกคนนะจ๊ะ
ป๊าดนานๆที่ได้กินเถื่อหนึ่งแกงเห็ดเผาะป้าลุงเอ้ย
พายพายเขาเนี่ย
แกงเห็ดเผาะของยาย
กูนี่แหละไป
หามาแต่ใจ
หามาแต่ใต้
แล้วก็
หัวใจ
แกงลูกออด
แกงฮวก แจ่วปลาแดกอันนี้แหละอาหารบ้านเฮาป้าลุง
คือเจ้าไปไปปลากูเด้อ
ของแซ่บ ว่าวหยังกันยาย
เออว่าอยากให้ไปสะดวกของเขา
ไปตึกสะดุ้ง
เออ
เพิ่นสิไปหยุกย่อมื้ออื่นปะลุงเอ้ย ไปตึกอยู่ไสยาย
อยู่กอง
แม่น้ำโขงว่าซั่น
ไปเอาลานมาอื่น
มื้อมาตกกะ เจ้าสิไปได้จังได๋แม่ มากินนำกันเลยปะลุง
สบายดีปะลุง
มาดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
คล้ายๆฝนสิตกมื้อนี้
ออก
อ่อนก่อนเด้อ
นี่
กินข้าว แกงละหวกแหน่แกงเห็ดเผาะผอม ไปหามื้อนี้ปุ้ยย่างจนสิบ่ฮอด
จนค่ำว่าซั่น
เจ้าเอาของ
มาลูก
มามา
เป็นยังไงกินยา
อยู่นี่แหละเออ
ไปยังกินยาน่ะ
ไปกินยา
มาเข้ามาลูกเถอะ
เอามาหาไปกินยานะกินละ
มา เอากิน
เดี๋ยวช่วง
ยังลูกอยากกิน
ยา
กินกับหมูกวางมาเจอเขา
น้ำพอบ่ น้องว่าคิมมาแจมน้ำมือนี่ เบิ่งคักๆ อือหือบอกเลย
เห็นนั่นนี่อ่อนเลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวช่องดอก
สัมพ่อย่ายไปจังไปอยู่เฮือนมื้อนี้ไปเบิดมื้อ
เย็นไวไง
เย็นนะค่ะลมลงเหอะ
ปิดติยาย
ก็ไปเขา
ปิดติ หรือห่อนบ่
เย็น
แล้วก็ อยากปิดก็ปิดบ่อยากปิดก็บ่ปิด
แม่ เอาไปเขากินนะ ไม่ไหว
บ้านน้องมวยยังออกอยู่บ่
จากเลยโทรมาหา
ออกก็แก่แล้วบ้าน
เดี๋ยวนี้น้องแก่เนาะ
มันเป็นถิดเป็นเดือนหรือบ่
โทรหาเขาหน่อยนะคะ
ยังลูก
เขา
ตัวแก่นั่นแหละพอดีแสบแก่แบบดำดำดำๆหน่อยหนึ่งดำครึ่งหนึ่ง
มันยังไม่เจอแห้งสี คือพอขาย
เขาผ่ายป่ะเนี่ยสมพอ
เพราะน้ำมันก็น้าตัวนี้
แล้วก็นุ่ม
พอผายไปลงเลย
ล้างยากให้พอผาย บีบนั่นหนึ่งก็แตก เห็ดอ่อน
นี่แต่พอเอาแล้ว มาลอย
เข้ามาเข้ามา
ไม่ไม่การให้พอ
เอาไม่ยังให้พอ
อย่ามาเลย
มันยังกินข้าวเลย
แกงพอแล้วไหม
กินข้าวลูก กินข้าว
เข้ามา
โอ้ยสู้นะปัง
ล้างมือก่อนไป เอาแพนก็ล้างมือก่อนไปแพนไป
ไปล้างมือแล้วเออ
ฝรั่งขนมเนี่ยเนี่ยฝรั่งไปเดียวมาขอหลัง
นี่นี่น้องน่ะอ่ะดู
นี่มาขอหลังไอ้เขาเดียว
ไปเลย
นี่ของน้อง อืมเออ
ออกไปเฮิงเลยได้
เออ นี่นี่เช็ดนี่นะ
เอามา
นี่เช็ดแค่นี่ ตามหาแล้วมันมันเอา
หนังเรื่องคนนั้น
ยกเอาลูก ให้โจหายบอก ยกเอง อืม เห็นบ่กินให้พอบ่ นี่มานั่งกินให้พอบ่ หืม เอาบ่พอหาย
ยังมัน
นี่เฮ็ดพอนี่เอาบ่ อืมแข็งนะ มันกินบ่ได้จังเลย
ให้เรางงนะมิดเอ็มซิมบ่แม่
อืม ผมมีเรา แป้งเออเต๋อ
มัน
นี่ยายอัน
ฮักจะกินพอลงเลย เบิดปีนะน้องมวย
พอนี่
อืม ฮักจะกินเนี่ย เราจะไปหาบ้านน้องมวยยามได้ก็ไม่ได้ไป อยากเวียก ยังลูก
ต้องเสืออยู่นาวเลย
อืม ยายเป็นหนาวพอลุง
แต่มันหน่อยมันเสือ
มันเห็นเขากิน
เลยเฮ็ดธรรมดานะ
อืม อืม
ยัง ว่าจะกินบ่ กินเผ็ด
เอาอีกบ่เอาอีกบ่
ยัง เสียแล้วยัง
มันว่ามันบ่จางบ่
อืม
กลัวมันจาง
อืมเอา
ติดกับติด
โอเค ไหวไหวไหว ยืดก่อนลูกยืดก่อน
ไม่ใช่แกงเห็ดเผาะบ่ได้
เพิ่นมาแจมนำปลาลุงมื้อนี้น้องวาครีม เฮาก็หากันมาแต่สอนละหัวกับน้องมวยเพิ่น
ไง
ไปกับหลานสาวมื้อนี้น้องดอกซ่อน พากันปบบ่ห่วงชีวิตเลยมื้อนี้ ปบยังน้องมวย
อืม
เดี๋ยวไปนะ
เพลง
สัตว์บ่มีตีน
เพิ่นปบงูปะลุงเอ้ย พากันย่านทิ่มฮอนแยงว่าซั่น
อยู่ในหนังบ่
แม่นงูตะปา
อืม
บ้านเฮาเอิ้นงูปลาหั่นแหละ ยังลูก
มา
ไปน้องดอกซ่อนพื้นน้องดอกซ่อนก็มาพอดีเลย โอ้ พออยู่น้ำเอื้อยเด้อ
มันดึงมือเขาละ
ยังขัวมัน
จะอีกบ่มา
ไปอันอยากกินแกงเห็ดแพะ
มักน้อย
บักนอก
เอิ้นมากินนะแม่
มัน เจ้าถ่ายคลิปเลยบอกกล้ามา
มันอาย
พยังอายน้องแคน
ไอ เออน้อย
ไอ้น้อยบ่
เออ
สังเกตไปลงไง น้องวาครีม เดี๋ยวนี้ก็ฮู้จักแล้วฮู้จักแม่แล้วปะลุงเอ้ย เวลาเขาไปหันไปนี่เนาะมาแล้วก็เห็นแม่แล้วโอ้ยดีใจ
เป็นให้น้ำอีใหญ่
นำ
ให้นำบ่
น้อยมาไปกินข้าวน้อย
ให้นำไผนะ
นำไป
มาหามเขาส่งหาใหญ่ว่าไป บ่ดำดอกไป ดำยามันดำล่างแล้วนี่ว่าไปไปมันที่เก่าน่ะ แค่เฮ็ดพอได้ไหม ไปไหม ยังหลายได้ บ่อยากให้เขาถวยน่ะมา
อืมอ่าด่าแบบว่า
เพิ่นเล่นบ่
ลูกแม่
เอ้ย ดูแลเอ้ย
ขายฝนตกปะลุงเอ้ย
ถวยไปเอาไปลูกไป
มื่ออื่นจะสิลองของ
หาเรื่องขนม
เออ
ปีนี้บหวานทีบ่ได้เด้อกะ
หึ
บ่นี่ใส่ยังคนละโต้กันบ่
มันสิ อันนั้นอยู่บ่
ไปมันนอนไปเด็กไปมันจัน
มันสิเป็นนั่น
ปีกายนี่ยังเป็นตา
มันสิแล้วนายบ่หวานบ่ที่
ปีกายนี่ยังเรือเป็นตา
เอาละปะลุงพอนี้ก็สมาพักผ่อนแล้วก็สิลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ จะได้ก็ฝากลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวขวัญแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลูกชายเนาะน้องวาคิม
เพิ่นยืนหาไผบ่
น้องวาคิม ก็ต่อไปปะลุงเอ้ย <laughs> พอกันโอกาสหน้า สบายดี